สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำคลิปรีวิวอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะของที่เราจะนำมารีวิวก็คือขนตาปลอมแม่เหล็กค่ะ ก็จริงๆอ่ะของอ่ะสั่งตั้งแต่สิ้นปีอ่ะสิ้นปีที่แล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะจะเอามาใส่ตอนวันเกิดเว้ยแล้วมันไม่ทัน แล้วของอ่ะก็คือมาถึงตั้งแต่วันที่อะไรอ่ะ6 มกราคือมันโควิดแล้วไง กลับมาอยู่ปทุมแล้วก็ไม่ได้ไปไหน ก็เลย แล้วกูจะใส่ไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าวันนี้จะออกไปซื้อของข้างนอกก็เลยสักหน่อยละกัน คือเราอะเล่น TikTok เว้ย แล้วก็ไปเจอคลิปขนตาปลอมแม่เหล็กอะพวกของจีนอะแล้วก็คือบางคนก็บอกว่าไม่ดีจกตานู่นนี่ก็เลยไปหาว่ามันมีของดีๆไหมเราก็เจอว่า beauty blogger ของไทยเราอะคือเขามีแบรนด์เป็นของตัวเองเว้ยเขาทำค่อนข้างน่าเชื่อถือเพราะว่าจริงๆรีวิวออกมาหลายตัวแล้ว แบบจาก beauty blogger คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แกะยากจัง แพ็คอย่างแน่นหนา เขามีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ รู้สึกว่าเพิ่งก็จะออกแบบที่ 5 มาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เอ้ยแพ็กเกจน่ารัก ให้ดู นี่ก็จะแถมอันนี้มาให้ด้วยนะ ที่คีบขนตา อันนี้แถมมาให้ฟรีๆเลย นี่ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นสีชมพู เอ้ย ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นแบบพลาสติก แต่ว่ามันเป็นกล่องกระดาษแข็งอะ มันเป็นกระดาษแข็ง แต่ว่าแพ็กเกจน่ารักสวยมาก เห็นปะนะ สวย เราสั่งเบอร์ 4 มันชื่อเบอร์ 4 ชื่อเต่าเต้ยจำได้แค่ชื่อ นี่ก็ไปงัดอยู่ค่อยดึงข้างๆ เอ้ยข้างในสวย แพ็กเกจเป็นกากเพชร นี่ เดี๋ยวจะมาอ่านวิธีใช้กัน เขาบอกว่าให้วัดความยาวขนตาก่อน ถ้ายาวไปก็จะตัดออกได้ 1 ชิ้น อายไลเนอร์ของเขาอ่ะมันจะเป็นอายไลเนอร์แม่เหล็กก็คือเราอะทาอายไลเนอร์ปกติอายไลเนอร์ก็คือต้องทากาวใช่ป่ะ แล้วก็เอ้ยอายไลเนอร์ต้องทากาวเลยวะ ปกติอะคือเราต้องทากาวใช่ไหมเราถึงจะใส่ขนตาปลอมได้ แต่อันนี้ก็คือลงอายไลเนอร์ปุ๊บติดขนตาปลอมเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็ก แล้วขนตาปลอมก็เป็นแม่เหล็ก ในเซ็ตเขาก็จะมีมา 3 อย่าง ก็คือจะเป็นตัวอายไลเนอร์แม่เหล็ก ก็คือ ทาไปปุ๊บแล้วก็เอาตัวขนตาแม่เหล็กเนี่ยติดเข้าไปได้เลย ไม่ต้องใช้กาว แล้วก็จะเป็นตัวที่คีบขนตา จะช่วยให้เราติดได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวขนตานะ อ๋อ มันจะเป็นแถบแม่เหล็กติดแบบนี้ เดี๋ยว เอ้ย นี่ไงมันเป็นแม่เหล็กเลย อ๋อ ตัวฐานเขาที่ติดก็ต้องเป็นแม่เหล็ก กันทิ้งไม่ได้นะ เดี๋ยวเนี่ยให้ดู มันจะแบบติดเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวเราขอวัดความยาวขนตาก่อนว่ามันแบบ ยาวเกินไปไหมจะได้ตัดเนาะ คือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องแบบพอดีเป๊ะก็ได้ เราจะติดประมาณช่วงนี้ เราก็จะติดขึ้นไปเป็นแบบ fox eye foxy eye จริงๆคือเราชอบขนตายาวๆแหละ ไม่ตัด เอาเท่านี้เลย ก็จะมาลองติดแล้วนะ แต่ว่า ก็คือแต่งหน้าแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ ปัดมาสคาร่าแล้วก็ลงอายไลเนอร์ ซึ่งเราก็จะใช้อายไลเนอร์ของที่เขาแถมมาให้เลย ขออนุญาตไป กรีดอายแป๊บนึงเพราะว่าเป็นคนแบบกรีดโดยที่มีกล้องอยู่ไม่ได้เพราะปกติก็กรีดไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้ว มันเป็นก้อนอะมันแบบ คือปกติเป็นคนกรีดอายไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วไง กรีดทีคือนานมาก แล้วอันนี้คือแบบเป็นก้อนอะมัน ทาแล้วมันแบบไม่ปลื้ดไปทีเดียวอะ คือเราต้องปาดออกเยอะมากเพราะแบบมันเป็นก้อนเลยอะแล้วทาลงไปแล้วรู้สึกว่ามันทายากจัง ดูตานะคือแบบว่าเหี้ยมากคือเป็นคน ต้องบอกว่ากรีดอายไลเนอร์ไม่เก่งอยู่แล้วแล้วคือมาเจออายไลเนอร์ที่มันค่อนข้างเป็นก้อนอย่างเงี้ยมันจับตัวแล้วคือพอทาไปมันกลายเป็นเส้นปะทาแล้วมันสะดุดอะทาแล้วก็ขาดแล้วก็ขาดก็คอยมาเติมแล้วมัน กลายเป็นเหี้ยมากก็เลยกะว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวติดขนตาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมตรงที่มันขาดหายเนาะจริงๆคือทาแล้วเขาบอกว่าให้เว้นว่างไว้สักแป๊บนึงให้มันแบบว่า ตัวอายมันแห้งก่อนน่าจะแห้งแล้วแหละ เขาบอกว่าถ้าเราวางขนตาเข้าไป ก็คือจะดูดติดเข้าไปเลย เราจะมาดูกันว่ามันจะติดเข้าไปเลยหรือเปล่า โอ๊ยแต่ไม่ชอบเลยเขียนแล้วมันไม่สวยเลย เพราะว่าฝีมือฉันมันไม่ถึงจริงๆ โอเคเขาบอกว่าแบบวางไปแล้วมันจะดูดติดเลย แล้วทำไมกูไม่ใช้ที่คีบวะ อ้าวแต่ขนตาสวยนะ ว่าได้เหรอ เอ้ยมันติดจริงเดี๋ยวมึงก็ติดเกินไปเนาะ แป๊บนึงนะ ขอออกก่อนแป๊บนึงเอ้ยเนี่ยมันติด แต่ว่าขอวางหน่อย ดูดิ แม่ เฮ้ย ฉันว่าฉันต้องตัดขนตาออกจริงแล้วแหละ ขอตัดออกก่อนแป๊บนึง โอเคทุกคนกลับมาแล้วก็คือเราไปตัดขนตาออกตอนแรกคิดว่าแบบใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยาวไปเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบติดขนตาจาก ใกล้ๆกลางตาอะไรอย่างเงี้ย นะ เอ้ยเอ้าอันนี้วางไปพอดีแล้วนี่ มันดูดเข้าไปเลยจริงๆ เดี๋ยวขอติดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปอะเราก็จะมาทดสอบกันเพราะเขาบอกว่า คือขนตาแม่เหล็กปลอมอันเนี้ยของ Beauty Blogger คนเนี้ยนะ แบบว่าไปซ้อนท้ายวินมอไซค์อะ ลมตีหน้าแบบพับๆๆๆก็ไม่หลุดก็คืออันนี้คือติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลงอายไลเนอร์เพิ่มเป็นอายไลเนอร์ธรรมดานะลงเพิ่มตรงที่มันขาดหายไปแล้วเราก็จะมาทดสอบความทนทานของมันโดยการใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าเข้าไปเลยว่ามันจะแบบว่าอยู่จริงไหมอันนี้เราจะมา ทดสอบความทนทานของมันเพราะเขาบอกว่าติดแน่นดีมาก คือตัวไดร์เราอะปรับได้2ระดับก็คือแรงกับแรงมากก็จะมาลองกันเลย ขนตากระพือกระพือไหม
<laughs> เท่เท่
เอ้ยมันจะหลุดเปล่า รู้สึกได้ว่ามันขยับนิดนึงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบพุบพับพุบพับพุบพับอะ อุ้ยถ้าเปิดเบอร์2ต้องแรงแน่เลย
เอาเลย
เบอร์2แล้วนะอุ้ย โอ๊ยมันเป็นยังไงอะ เดี๋ยว
ข้างนั้นน่ะไม่น่ารอด
ข้างนี้เหรอ
เออ
ข้างนี้ก็รู้สึกตั้งแต่ตอนติดแล้วอะว่ามันแปลกๆเดี๋ยวๆโอ๊ยมันหลุดออกมาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมเอาไม่หลุดดีกว่าหลุดปะ ไม่หลุดเนาะ ไม่หลุดเมื่อกี้ตอนถ่ายไปเราพูดว่ามันไม่ได้หลุดใช่ไหมข้างเนี้ยแต่จริงๆแล้วคือมันหลุดนะ ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเพราะว่าแบบถือกล้องเองนะจ๊ะตอนนี้คือตากล้องรู้ไม่ออกมันหลุดไว้แต่จริงคือมันหลุดอะ แต่ว่ามันหลุดเพราะว่าเราคิดนะว่ามันเป็นเพราะตอนที่เราทาอายไลเนอร์ตัวแม่เหล็กอะคือเราบอกไปแล้วว่ามันเป็นมีความแบบเป็นก้อนแล้วพอเราทาแล้วมันสะดุดใช่ไหมมันกลายเป็นเส้นปะคือก็เลยคิดว่าตอนเติมอะอาจจะเติมไม่ครบก็เลยเดี๋ยวจะเติมอายไลเนอร์เข้าไปเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวนะคะแล้วก็ไปซื้อของก็คือไปขับรถโต้ลมดูนู่นนี่นั่นโน่นเป็นชั่วโมงนึงแล้วก็จะกลับมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่ามันโอเคไหมเป็นยังไงบ้างมันยังหลุดหรือเปล่ามันกระพือไหมนะคะ เนี่ยค่ะลูกสาวเราว้ายไม่เจอ มานี่เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือเป็นเวลา4 ทุ่มนะก็คือเราออกไปข้างนอกมาประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆก็จะบอกว่าไม่ได้หลุดไม่ได้กระพือไม่มีปัญหาไม่ได้ปิดบังสายตาไม่ได้ปิดบังการมองเห็นอะไรใดทั้งสิ้นเบาสบายแต่ว่าก็คือจะขอแก้อะไรนิดหน่อยก็คือตอนต้นคลิปอะเราบอกไว้ว่าเรามันคือเต่าเต้ยซึ่งจริงๆอะสั่งเต่าเต้ยไปนั่นแหละคือเต่าเต้ยก็จะเป็นลายนี้นะทุกคนลายนี้ก็คือแบบตัวช่อขนตาจะชัดมากแบบเป็นช่อเป็นช่ออย่างเงี้ยคือเราอะอยากได้อย่างนี้เว้ยอยากให้ใส่ออกมาแล้วแบบกระพือแบบนี้อยากได้แบบนี้แกแต่ทีเนี้ยคือเขาส่งผิดมาเป็นตัวนี้ส้มหวานนะคะ ซึ่งก็ทักไปหาทาง LINE Official แล้วแหละว่าคุณพี่เขาส่งผิดอะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะเคลมได้ไหมเพราะว่าใส่ไปแล้ว <laughs> ใส่ไปแล้วด้วย <laughs> นะ ก็ที่เหลือก็คือดีมากลายสวยเบาสบายไม่หลุดระหว่างการใช้งานติดแค่อย่างเดียวก็คือส่งผิดแล้วก็ ตัวอายไลเนอร์เนี่ยเป็นก้อนๆซะหน่อย เสร็จแล้วค่ะ จบการรีวิวบ๊ายบาย